ทองสร้อยก็มาเล่นด้วยนะคะ เล่นครบค่ะ เล่นครบทีมเลยค่ะ เหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ ทองกวาวเหนื่อย พ่อทองเอกก็เหนื่อย เล่นเยอะแล้ว ทองสุกเหนื่อยไม่เป็น ทองสร้อยก็มาเล่นด้วยค่ะ อ่ะทองทิวลูก ทองทิว ทองทิวพี่ใหญ่จะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ค่ะ เสียสละให้น้องๆ อ้าว จะเล่นแค่ประมาณนี้ค่ะ ทองทิวจะไม่ค่อยเยอะ ไม่เหมือนทองสุกกับถุงทองแล้วก็ ทองเอกจะเล่นเยอะ ลูกไม่เอาไม่เอา ทองสร้อยอุตส่าห์มาเล่นด้วยนะลูกนะ หนีเข้ากล่องแล้วค่ะ หนีเข้ากล่องแล้ว อยากเล่น อยากเล่น เขาอยากเล่น ให้น้องเล่นด้วยนะลูกนะ เล่นด้วยกันนะลูกนะ ให้ทองสร้อยเล่นด้วยลูก ทองสร้อยจะได้คลายเครียด ทองสร้อยจะได้ไม่เครียดนะ ให้ทองสร้อยเล่นด้วยนะ ทองสร้อยมาเล่นมาลูกมา ไหนใครจะแรงดีสู้พ่อทองเอกใช่ไหมลูก ใครจะแรงดีสู้พ่อทองเอก อ่ะคู่นี้เล่นกันเอง เล่นกันเองเล่นกันเอง จ้องจ้องจ้อง จ้องเล่นกันเองเล่นกันเองเลย เบาๆลูกเล่นกันเบาๆ เล่นกันเบาๆนะลูกนะ ทองทิวลูก ทิว